สวัสดีครับฝ่าด่านกลศาสตร์ด่านที่2นะครับข้อนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับของด่านที่2นะครับมาดูโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าระบบมวลสปริงดังรูปนะครับขณะที่มวล2กิโลกรัมอยู่นิ่งเนี่ยสปริงมีความยาวธรรมชาติก็คือ ขณะที่มวล2กิโลกรัมอยู่นิ่งสปริงไม่มีการยืดออกเลยนะครับอยู่ ความยาวธรรมชาติก็คือไม่ได้ยืดออกนั่นเอง เขาให้หาความถี่เชิงมุมของระบบมวลสปริงมีค่าเท่าไหร่ถ้าถูกทำให้แกว่งนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้สปริง2ตัวนี้ต่อเลยครับ คล้ายๆกับไฟฟ้าต่อขนานกันอยู่นะครับพอสปริง2ตัวเนี่ยต่อขนานกันอยู่เนี่ยมันสปริงแต่ตัวมันจะมีค่าคงที่สปริงของมันนะครับก็คือตัวนี้2นิวตันต่อเมตรตัวนี้3นิวตันต่อเมตรนะครับเราก็ต้องทำมาครับรวมค่า K ของสปริงทั้ง2ตัวนี้รวมกันก่อนนะครับกรณีสปริงต่อขนานกันเนี่ยค่า K รวมเนี่ยก็คือเอาอะไรครับเอาค่า K มาบวกกันเลยนะครับอย่าไปสับสนกับเรื่องของการต่อความต้านทานทางไฟฟ้านะครับกรณีต่อขนานกันนี่เราเอาค่า K มาบวกกันได้งั้นเราจะได้รู้เรานะก็จะได้ว่า ค่า K ของสปริงรวม นะของสปริงตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ5นะครับเราใช้สัญลักษณ์ว่า K23 เท่ากับ5นิวตันต่อเมตรนะครับงั้นพอตรงนี้เรารวมกันแล้วเป็นมีค่า K เป็นค่า K 23ก็เสมือนกับมีตรงนี้2ตัวนี้รวมกันมันก็เป็นสปริงตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาดูว่าไม่ว่าเราจะดันมวล2กิโลกรัมไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเนี่ย นะครับแรงดึงกลับของสปริงเนี่ยนะตรงด้านนี้กับด้านนี้จะไปทางเดียวกันนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้เราใช้สัญลักษณ์ว่า F23 นะครับก็คือเป็นแรงดึงกลับของสปริง2ตัวนี้ก็คือเท่ากับอะไรครับเท่ากับ kx ถูกไหมครับเรา k ตัวนี้ก็ต้องเป็น k 23ถูกไหมครับเพราะว่าเป็น k 23นี่เป็น k ที่เกิดจากการรวมระหว่างค่า k 2ตัวนี้นะ x ก็ลืมบอกไปว่าถ้าเราดึงมวล2กิโลกรัมไปทางซ้ายไปทางขวาก็ตามเนี่ยสปริงทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจึงจะยืดออกเป็นระยะทางเท่ากันก็คือ x นั่นเองนั้น F23 ก็เท่ากับ K23x ทีนี้เรามาดู ทางด้านนี้บ้างนะครับ เราใช้แต่ว่า F1 เท่ากับ K1x ถูกไหมครับ F1 ก็ K1x นะครับ1นี่ก็คือเป็นตัวบอกว่านี่คือตรงนี้คือค่า1 2 3 ก็คือค่าตรงนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เนื่องจากแรงเนี่ยของสปริงอย่างที่บอกว่าไม่ว่าดึงมวล2ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเนี่ยแรงดึงกลับของสปริงเนี่ยทั้งทางด้านซ้ายกับทางด้านขวามันไปทางเดียวกันงั้นเราก็เลยเอา F23 มาบวกกับ F1 เข้าไปนะครับเพราะเป็นแรงไปทางเดียวกันมันก็คือเอา K23 นะครับบวกกับอะไรครับ K1x ถูกไหมครับ นะครับก็คือ K23x บวกกับ K1x นะครับแล้วก็ดึงตัวร่วม x ออกมาเราก็จะได้ค่านี้นะครับ K23 เท่ากับ5 k 1เท่ากับ1นะครับแล้วก็ได้เป็น 6x นั่นก็หมายว่าแรงรวมทั้งหมดเนี่ยเท่ากับอะไรครับแรงดึงทั้งหมดเนี่ย แรงดึงกลับของสปริงทั้งหมดก็คือเท่ากับ 6x นั่นก็หมายว่า เรามองเหมือนว่ามันมีเป็นสปริงตัวหนึ่งที่มีค่าคงที่เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 6 นั่นเองนะครับมีค่าคงที่เท่ากับ 6 ก็คือ สปริง3ตัวนี้รวมกันแล้วเป็นสปริงตัวหนึ่งมีค่าคงที่ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 6 นะครับจากนั้น เราก็ หาโอเมก้า โอเมก้าเท่ากับเท่าไหร่ครับเรารู้มาแล้วเท่ากับ square root อะไรครับ k ส่วน m นะครับ k ตัวนี้ก็คือต้องเป็น 6 นะครับเป็นตัว 6 ขอให้มองว่าสปริง3ตัวนี้รวมกันเป็นสปริงตัวเดียวกันที่มีค่าคงที่เท่ากับ 6 นั่นเอง นะครับ มวลก็คือละ2กิโลกรัมนะครับตามไปก็จะได้ ออกมาเป็น root 3 radian per sec นะครับก็คำตอบก็คือเป็นอะไรครับก็เป็นข้อ 4 นะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะครับนักเรียนจะต้อง เข้าใจเรื่องของ สปริงต่ออนุกรมกับต่อขนานกันครับทวนอีกครั้งนะครับสปริงต่อขนานกันนี้ค่า k เอามาบวกกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ